สวัสดีครับ FC ช่องบลบือรักเหรียญทุกท่านเลยนะครับ ทั้งเก่าและใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมนี่เลยครับ นี่ครับ ช้างครับผมช้างครับ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านะครับผม FC ครับ <laughs> นี่คือช้างนะครับ เหรียญช้าง เนื้อเงินนะครับผม นี่ครับ FC เห็นแล้วอย่าเพิ่งวิ่งหนีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ช้างจริงนะครับ แต่เป็นช้างนะครับ ที่เป็น ช้างสามเศียรไอยราพตนะครับ ที่เราเคย นำออกใช้หมุนเวียนนะครับ ตั้งแต่สมัย อดีตนั่นเองครับผม FC นี่ครับ ผิวสวยไหมครับ นี่ครับช้างพศนี้ช้างตัวติดนะครับพศ2457นะครับ นะครับพศ2457นะครับ ผิวสวยนะครับ นักสะสมนิยมครับ นี่แหละครับ ปี 2457 นี่จะนิยมเก็บคู่กับนะครับ ปีพศนะครับ FC 24นะครับ61ครับผมนะครับ จะนิยมเก็บกันเป็นคู่นะครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ นะครับ ช้างนะครับปี 2457นะครับ นักสะสมนะครับ จะนิยมสะสมนะครับ ควบคู่กับนะครับ ปี 2461 นะครับ ปี 2461 ก็คือปีนี้ครับ นี่ครับ ปีนี้ครับ ปีนี้คือปี 24นะครับ61นะครับผม นักสะสมจะเก็บคู่กันนะครับ ปี 2461เนี่ยเป็นตัวติดนะครับ FC เป็นตัวติดนะครับ หายากนะครับผม เป็นตัวติดหายากนะครับ แต่นะครับแต่มีการผลิตมากกว่านะครับ ปี 2457 นะครับ นี่ครับ แต่การผลิตปี 2457 จะน้อยกว่านะครับ แต่ ทำไมน้อยกว่าถึงเป็นตัวที่มีความสำคัญลำดับที่ 2 ใช่หรือเปล่าครับ เพราะว่านะครับปี 2461 นะครับ ตามข้อมูลเนี่ยนะครับ เป็นปีสุดท้ายนะครับ FC เป็นปีสุดท้ายนะครับในการ ผลิตนะครับ คือแบบ 1 บาทนี่ จะมาสิ้นสุดที่ปี 2461 นะครับขบวนการผลิตนะครับ 3,840,000 เหรียญครับ ราคารับซื้อก็ 3,500 ถึง 15,000 นะครับ ตามสภาพ ด้านหัวนะครับ ด้านหัวหรือด้านหน้านะครับ เป็นพระบรมรูปของนะครับในหลวงรัชกาลที่ 6 ของเรานะครับ ส่วนด้านก้อยนะครับ หรือว่าด้านหลังเนี่ยเป็นช้างสามเศียรไอยราพตคือเหรียญช้างเนี่ยผมชอบมากนะครับ เพราะว่ามีเสน่ห์เสน่ห์ยังไงครับ FC ครับ FC ดูนี่ครับ FC ดูนะครับ ดูในตาเนี่ยครับ ในตาช้างครับ ดูชัดไหมครับ กล้องอาจจะไม่ชัดใช่ไหมครับ พยายามซูม นะครับ ในตาช้างเนี่ยโอ้ ดูมีพลังดูมีอำนาจนะครับผม FC ดูมีพลังดูมีอำนาจมากครับขึมครับช้างเนี่ย ผมชอบ ผมจะสะสมนะครับผมจะสะสมไว้นะครับ และก็นะครับปี 2462 นะครับ ก็จะเป็นแบบสลึงแล้วครับ นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบสลึงนะครับ FC อันนี้2สลึงนะครับเนี่ย2สลึงแบบมีจุด ตอนนี้ก็เป็นบล็อกหายากอีกเหมือนเดิมครับ เพราะว่านะครับ เป็นจุดเนี่ยครับนักสะสมจะนิยมนะครับ มากกว่าที่ไม่มีจุดนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญช้างสามเศียรนะครับ แบบไหนนะครับที่นะครับ มีราคาแบบไหนที่ ราคา ไม่มีราคาครับ ช้างสามเศียรไอยราพตเนี่ยครับเริ่มใช้ตั้งแต่ รัชกาลที่ 5 โดยจะทำเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับผมแต่เหตุการณ์นะครับ ที่ เราไม่อยากให้เกิดก็เกิดขึ้นก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเรานะครับ พระองค์ได้สวรรคตเสียก่อน เลยนำเอาเหรียญช้างสามเศียรไอยราพตเนี่ยมาทำเป็นเหรียญที่ระลึก ในงานพระบรมศพนะครับ FC เหรียญช้างสามเศียรนะครับ รัชกาลที่ 6 นะครับ เลยนำเอาแบบนะครับของเหรียญที่ อยู่ในรัชกาลที่5เนี่ยครับมาใช้เป็นแบบนั่นเองครับ เหรียญช้างสามเศียรมีการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือนะครับ มีการเปลี่ยนจากการใช้รอสอนะครับ เหรียญนี่จะมีอีกแบบหนึ่งที่ เป็นรอสอครับ ที่เห็น FC เห็นเนี่ยจะเป็นพศนะครับ จะมีการเปลี่ยนใช้จากรอสอเป็นพศนะครับ ช้างสามเศียรของรัชกาลที่ 6 เราเนี่ยครับมี 3 ชนิดคือชนิดแบบ 1 สลึง 2 สลึงและก็ 1 บาทนะครับ โดยบทความนี้นะครับ ผมก็จะขอกล่าวถึงนะครับเหรียญ1 บาทก่อนนะครับ สำหรับเหรียญช้างสามเศียร1 บาทนะครับผมนำออกใช้ตั้งแต่ปี 2456 นะครับ จนถึงปี 2461 ครับผม นะครับ เหรียญช้างสามเศียร1 บาทนะครับ ปี 2456 นี่มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้น 2,690,000 เหรียญนะครับ ราคารับซื้อนะครับก็หลักพันนะครับผม เหรียญ1 บาทปี 2457 นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของช้างสามเศียรไอราพต นะครับ ทำให้ช้างนะครับเหรียญนี้มีความสวยงามมากกว่าปี 2456 นะครับ การผลิตนะครับ ผลิต 490,000 เหรียญนะครับ ราคารับซื้อ 4,500 ถึง 25,000 นะครับผม ช้างสามเศียร1 บาทปี 2458 จำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญครับ ราคารับซื้อ 1,000 ถึง 10,000 บาท ช้างสามเศียรปี 2459 นะครับจำนวนการผลิต 9 ล้าน8หมื่นเหรียญ ราคารับซื้อ 500 ถึง 4,000 บาท หรือตามสภาพ เหรียญช้าง 1 บาทปี 2460 จำนวนการผลิต 14,340,000 เหรียญ ราคารับซื้อ 200 ถึง 2,000 บาทตามสภาพ ส่วนเหรียญช้างปีสุดท้ายคือช้าง 1 บาทปี 2461 จำนวนการผลิต 3,840,000 เหรียญราคารับซื้อตามที่ผมบอกไปนะครับ ก็ จะเป็นเหรียญที่นะครับมีเสน่ห์มากนะครับ FC ขอบคุณข้อมูลมากนะครับจาก Google นะครับผม นี่ครับที่เอามานะครับ FC ก็จะเห็นแล้วนะครับ อันนี้คือเปิด ตลับนะครับเนี่ยเปิดตลับถ่ายครับผมจะเห็นผิวครับผม FC ครับจะเห็นผิวครับมีความ สวยงามนะครับผมเนี่ยผิวสวยงามนะครับ สวยทุกเหรียญแหละครับเพราะว่าเลือกคัดมาครับแต่ซื้อมาเนี่ย นะครับ เอามาให้ FC ทุกท่านได้ชมนะครับ ตัวนี้ซื้อล่าสุดนะครับนอสั้นเอกขีดนะครับเนี่ย เป็นบล็อกที่หายากด้วยเนี่ย นะ นอสั้นเอกขีดผมเคย ทำคลิปให้ดูแล้วเนี่ยนอสั้นเอกขีดเนี่ย ขีดยาวนะครับเนี่ย นอสั้นก็คือว่านอหนูจะไม่จดกับสระอิครับเขาเรียกว่านอสั้นครับมันจะมีบางบล็อกครับที่นอยาวครับนอยาว ใช่ไหมครับ อันนี้ปี2457นะครับปีนี้ตัวติดนะครับผมปีนี้ตัวติด อันนี้2458นะครับ ปกติครับอันนี้ตัวนี้ปกติครับตัวที่น่าเล่นก็คือ2457นะครับกับ2461ครับ FC คือตัวนี้ครับที่ผมเอามาโชว์ให้นะครับตอนนี้ อันนี้ก็สวยงามนะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้แกะตลับเฉยๆครับสวยงามนะครับ ตอนนี้รับมา 7,000 นะครับตัวนี้รับมา 7,000 บาทถ้วนนะครับ จากกลุ่มนะครับ FC จากกลุ่ม มีความสวยงามนะครับผมเนี่ยตอนนี้มีความสวยงามมากนะครับเนี่ย ก็นะครับหวังว่า FC ครับทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปนี้นะครับจะชอบนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบรบือแลกเปลี่ยนผมด้วยนะครับ เช้านี้ครับขออนุญาตนะครับทุกท่านไปทำงานก่อนเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยผมจะลงคลิปให้ FC ทุกท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเช้านี้สวัสดีครับ